อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 191 ฝนศักดิ์สิทธิ์ มีเสียงตะโกนสังหารสะเทือนฟ้าทั้งในและนอกศาลาปิดฟ้า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดต่างปะทะกันหมายได้รับโชคชั้นใหญ่จากศึกนี้ ไม่ว่าจะเป็นหอเก็บคัมภีร์หรือสวนยาวิเศษล้วนเป็นสนามรบหลัก ถูกเลือดย้อมจนแดงฉาน หอเก็บคัมภีร์ว่างเปล่าคัมภีร์ถูกขนย้ายไปนานแล้วไล่ล่าบุคคลเบื้องบนของพวกเขา บนกายต้องมีคัมภีร์ลึกลับเป็นแน่แท้ จระเข้ใหญ่สีเงินตัวหนึ่งคำราม มันยาวหลายสิบจ้างเกล็ดสีเงินทั่วกายสว่างไสว ออกแรงขยื่นกายกรง เล็บฉีกแผ่นดินแยก ก้อนหินพังทลาย ประหนึ่งราชันปีศาจเย้ยโลกา ลูกศิษย์ศาลาปิดฟ้าถูกดักโจมตี อิทธิพลมากมายพุ่งมาสังหารที่นี่ ในเมื่อลงมือแล้วก็ต้องเป็นศัตรูอย่างแน่นอน มีเพียงการทำลายล้างดินแดน สุขาวดีจนสิ้นซากเท่าที่ ปลอดภัยที่สุด กำแพงล้มคนร่วมผลักนานาเผ่าพันธุ์ใหญ่ สิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนต่างมาแบ่งแยกชิ้นส่วนของศาลาปิดฟ้าหมายรีดไถที่นี่อย่างหมดจด แน่นอนว่าย่อมมีศัตรูเก่ามากกว่า เช่น ตระกูลเก่าแก่ทั่วป่าที่เป็นปฏิปักษ์กับศาลาปิดฟ้ามาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล อีกทั้งขุนเขาสัตว์ตะวันตกเป็นต้น ดูเดือดรุนแรงยิ่งกว่าลงมืออย่างไม่ปราณีอักขระแผ่เต็มท้องฟ้า กดอัดลงมาด้านหน้าเมื่อลงมือก็เท่ากับตาย ข่มเหงรังแกกันเกินไปแล้ว ผู้เฒ่าสายฟ้ามู่เหยียนในตาแดงก่ำ เขาจัดการศัตรูเก่าท่านหนึ่งไปแล้ว ร่างกายของตนหลั่งเลือด พุ่งไปสังหารกลุ่มศัตรูอีกครา เปรี้ยง สายฟ้าเส้นหนามากมายลอยออกมาแน่นหนาอย่างหาที่เปรียบมิได้ร่วงลงกลางกลุ่มคน เสียงเปรี้ยงดังขึ้นสิ่งมีชีวิตที่ใบหน้าอัปลักษณ์มาจากต่างเผ่าพันธุ์ร้องโหยหวนขึ้นมาทันใด เพียงชั่วครู่ผู้กล้าหลายสิบรายก็กลายเป็นฐานดำ หนึ่งการโจมตีเท่านั้นบริเวณนี้ถูกทำความสะอาดอย่างหมดจด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้มลงบนพื้น เนื้อตัวดำสนิท กระดูกหักเอ็นขาด เลือดเนื้อกลายเป็นซากเละเทะ ตาแก่นี่ยิ่งใหญ่เสียจริงเข้าไปพร้อมกันสังหารเขาเสีย มีคนร้องตะโกน เสียงวิ้งดังขึ้นมู่เหยียนหอบไปสายฟ้าหนึ่งเส้นฟาดลงมา คนคนนั้นระเบิดทันที กลายเป็นเศษกระดูกและละอองเลือดจำนวนมาก แข็งแกร่งและเด็ดขาดมู่เหยียนยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบมิได้ พุ่งสังหารกลางกลุ่มคนอย่างอิสระ ช่วยเหลือลูกศิษย์ที่ตกอยู่ในวงล้อมออกมาทีละคน ทำให้พวกเขาฝ่าวงล้อมออกไป โฮกด้านข้างมีจระเข้ใหญ่สีเงินตัวหนึ่งกระโจนเข้ามากรงเล็บแหลมคมอย่างหาที่เปรียบมิได้ วาดแสงสว่างเป็นแผ่นทลายเขาหินลูกหนึ่งจนแยกออกโจมตีไปยังแผ่นหลังของมู่เหยียน ปัง มู่เหยียนหันหลังโต้ตอบมันด้วยหนึ่งฝ่ามือกระแสไฟฟ้าผนึกกำลังร่างกายของจระเข้สีเงินสั่นสะเทือน แต่เกล็ดของมันเป็นอาวุธล้ำค่าที่แข็งแกร่งยิ่งขัดขวางกระแสไฟส่วนใหญ่ไว้ ใช้กำลังกดอัดลงไปอีกทั้งในปากยังพ่นแสงวิเศษที่แปรเปลี่ยนจากอักขระหมายฆ่าศัตรู ขณะเดียวกันมีอีกสองคนพุ่งมาจากด้านข้างล้วนเป็นบุคคลผู้อาวุโสแห่งสำนักใหญ่ออกหน้าน้อยนักในวันปกติ และตอนนี้กลับปรากฏตัวสององค์ในชั่วประเดี๋ยวมุ่งมาสังหารมู่เหยียนพร้อมกันเจ้าพวกคนต่ำทรามได้ที่ขี่แพ้ไล่ตายเสียให้หมดผู้เฒ่าสายฟ้าพิโรธเขามีนิสัยใจร้อนบุ่มบามปกติทรงพลังสุดแสน เขาเอือมระอากับผู้ติดตามเลวทรามต่ำช้าเช่นนี้ที่สุดลงมือสุดความสามารถสู้ศึกครั้งใหญ่กับพวกเขา วงกลมสีม่วงปรากฏขึ้นมากมายประหนึ่งพวงโมราสีม่วงแวววาวลอยผ่านอากาศไปเจิดจ้าจนผู้คนลืมตาไม่ขึ้นแรกเริ่มผู้คนไม่รู้สึกอะไรแต่กลับเกรงกลัวอย่างรวดเร็วเพราะผู้อาวุโสทั้งสองใบหน้าซีดเผือก ล่าถอยสุดกำลังหนึ่งในนั้นกระอักเลือดคำใหญ่พลังปราณลุกโหมเพิ่มความรวดเร็วในการหลบหนีของตน ตูมวงกลมสีม่วงหนึ่งพวงระเบิดนั่นเป็นพายุฟ้าคะนองที่แข็งแกร่งยิ่งฟาดจระเข้สีเงินจนเลือดเนื้อลอยล่องในบัดดลเกล็ดอาวุธล้ำค่าถูกทำลาย และไกลออกไปผู้อาวุโสทั้งสองที่กำลังหลบหนีก็ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงต่างร้องโหยหวนเนื้อตัวแตกยับปรากฏสีดำเกรียมหลบหลีกหายนะครั้งนี้อย่างยากลำบาก จระเข้สีเงินโมโหโทโสมันเป็นเจ้าสำนักแห่งทิศฝีมือสูงส่งเป็นหนึ่งในผู้กล้าอย่างยิ่งยวดในเผ่าพันธุ์แต่กลับเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงที่นี่ จระเข้สีเงินลุกยืนขึ้นรัศมีแสงสีเงินทั่วกายลุกโชติช่วงเจิดจ้าอย่างหาที่เปรียบมิได้ดุจดั่งเทพเจ้า อักขระกลายเป็นท้องทะเลกดอัดข้างหน้าทุ่มสุดความสามารถหมายสังหารมู่เหยียนสิบดาราทะลวงตะวันผู้เฒ่าสายฟ้าท่าทีหน้าเกรงขามอ้าปากตะโกนกลุ่มแสงสีม่วง10ดวงลอยล่องเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเส้น จากนั้นทำให้วัตถุส่องแสงขนาดใหญ่ดังดวงอาทิตย์ระเบิด ตูมที่แห่งนี้โชติช่วงชัชวาลทั่วบริเวณมองไม่เห็นสิ่งใดเลยนี่เป็นกฎเกณฑ์แห่งสายฟ้าของมู่เหยียน สายฟ้าทรงกลมชนกันระเบิดอานุภาพอันไม่สามารถทัดเทียมได้ อักขระเต็มท้องฟ้าที่จระเข้เสกถูกฟาดกระจาย เลือดเปรอะเปื้อนทั่วกายร้องโหยหวนไม่ขาดสายหนังจระเข้ทั้งแผ่นหลุดลอกออกมา สามารถเห็นความยิ่งใหญ่และน่ากลัวของมันได้จากเหตุนี้ วิชาสายฟ้าที่ดุเดือดรุนแรงปานนี้ยังไม่สามารถทำลายมันในบัดดล เงาคนพุ่งผ่านไปผู้เฒ่าสายฟ้ามู่เหยียนลงมืออีกครา มือกำค้อนเทพเจ้าสายฟ้ากระแทกลงบนกายของจระเข้สีเงิน ทำให้มันแยกออกทั้งเป็นกระแสไฟเริงระบำ ต่อมาเสียงผลบอดังขึ้นหยดเลือดแตกกระเด็น มู่เหยียนเก็บอาวุธล้ำค่าฉีกจระเข้สีเงิน จนแหลกทั้งเป็นกลายเป็นสองท่อน เลือดไหลพรั่งพรู ร่างกายสองท่อนล้มลงบนพื้น ศึกนี้สะเทือนขวัญผู้คนมากมาย สิ่งมีชีวิตทั้งหลายต่างขวัญหนีดีฟอ แม้ศาลาปิดฟ้าจะไม่รุ่งโรจน์เช่น ครั้งวันวาน แต่ก็ไม่ขาดมือดีแต่อย่างใด ผลการรบนี้ทำให้ทุกคนหวาดกลัวเพียงชั่วพริบตาที่นี่โล่งกว้าง ผู้กล้านานาเผ่าพันธุ์สะเทือนจนหลบหนี ลักษณะดั่งราชันเทพเจ้าหลบซ่อนจากผู้เฒ่าสายฟ้ามู่เหยียนที่เนื้อตัวเปื้อนเลือด อีกมุมหนึ่งเฒ่าหลิวคลุ้มคลั่งอย่างสิ้นเชิง สู้ศึกครั้งใหญ่กับเสือขาวตัวหนึ่ง เขาส่องแสงทั่วกายอัครสีทอง ปรากฏขึ้นปีกคู่หนึ่งกางออกเฉือนฟ้าดินแยกเพียงกระพือ อย่างแผ่วเบาพายุฝนฟ้าคะนองก็ส่งเสียงดังกึกก้อง พญาครุฑปีกทอง เสือขาวตะลึงงันรู้สึกช่องท้องเย็นวาบ ตรงนั้นหลังรินเลือดจวนถูกปีกทองฟันสันเอว สังหาร มันคำรามหนึ่งเสียงเรียกหอกศึกสีเงิน10 กว่าด้ามออกมา ปลุกเสกจากเขี้ยวเสือและเป็นอาวุธล้ำค่าที่น่ากลัว แปลงร่างเป็นเส้นไม้10 กว่าเส้นทิ่มออกไปข้างหน้า เสียงวิ้งดังขึ้นเท่าหลิวเซถลาด้วยความเร็วสูงสุด กระพือปีกสีทองคู่นั้น รายล้อมด้วยอักขระอันท่วมท้นผืนฟ้า ฟันอาวุธ ล้ำค่า10 กว่าด้ามจนหักดังแควก เดินบนเส้นทางบำเพ็ญตนสู่ขั้นบำเพ็ญสูงสุด ตนเองและเคล็ดวิชาล้ำค่าก็คือที่พึ่งอันยิ่งใหญ่ เสือขาวตะลึงงันอีกฝ่ายไร้อาวุธล้ำค่า แต่กลับน่ากลัวยิ่งกว่า ร่างกายเท่าหลิว เสื่อมโทรมแลดูพลังปราณจวนแห้งเหือดแล้ว แต่กายเนื้อกลับยิ่งใหญ่ปานนี้ เมื่อประสานเป็นหนึ่งกับเคล็ดวิชาล้ำค่าแข็งแกร่งอย่างไม่มีสิ่งใดทัดเทียมได้ เสือขาวคำรามคลื่นเสียงดุจมหาสมุทรอัครพุ่งสเปะสปะ แผ่คลุมเบื้องหน้า ขณะเดียวกันก็กระโจนไปข้างหน้า กลิ่นอายแข็งแกร่งตลบอบอวนมันสร้างค่ายกลสังหารขึ้น แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ตะลึงก็คือ เพียงเท่าหลิวกระพือปีก ปล่อยลำแสงสีทองออกมามากมาย รบกวนการเรียงตัวของอักขระ หนึ่งเท้าย่ำออกไปสะเทือนแผ่นดินจนแตกแยก อักขระสีทองกระพริบ แปลบปลาบทำให้เวทมนต์เสื่อมในเวลาอันรวดเร็ว สังหาร เท่าหลิวพุ่งออกไปกลายเป็นสีเหลืองทอง รวมไปถึงนิ้วของเขาด้วยราวกับพญาครุฑปีกทองร่างมนุษย์ตัวหนึ่ง พุ่งผ่านไปแข่นฆ่าเสือขาวอย่างดุเดือดกลายเป็นกลุ่มแสง ต่อสู้โรมรันหลายสิบครั้งในช่วงเวลาอันสั้น จากนั้นพวกเขาก็แยกจากกันอย่างรวดเร็ว พลุบ เสือขาวกระอักเลือดแหงนหน้าคำราม แต่สุดท้ายก็ล้มลงไปอย่างทนไม่ไหว เพราะกระดูกหน้าผากของมันแยกออก สุดท้ายก็แหลกละเอียด แม้มู่เหยียนกับเท่าหลิวจะยิ่งใหญ่ มีชัยเหนือผู้กล้ามากมาย แต่ท่ามกลางศัตรูอันไม่สิ้นสุด ก็ยังมีพลังไม่เพียงพออย่างเห็นได้ชัด คนมากมายเหลือเกิน พวกเขาพุ่งเข้าพุ่งออกช่วยเหลือลูกศิษย์ที่ถูกล้อม เลือดอาบทั่วกาย ระหว่างนี้ยังพบกับศัตรูคู่อาฆาตหลายราย ตนเองก็ได้รับบาดเจ็บ ทันใดนั้นมีลำแสงโปรยปรายลงมาจากชั้นฟ้า ลอยล่องกระจัดกระจายพร่างพรายอย่างยิ่ง งดงามเป็นอย่างมาก มาแล้วโชคชั้นใหญ่ขนานแท้มาเยือนแล้ว คนมากมายโห่ร้องด้วยความปลื้มปิติ ยินดี แหงนหน้ามองฟ้าอ้า แขนรับลำแสงเหล่านั้น โดยเฉพาะที่สถิตของเทพารักษ์สวนเก่าแก่นั้นมีผู้คนแน่นขนาด ยิ่งกว่านั้นคือเกิดศึกนองเลือดมากมาย พวกเขากำลังแย่งชิงตำแหน่งได้เปรียบ หากพินิจมองจะเห็นว่าพี่น้องอี้เฟิงจากค่ายอัจฉริยะ ลูกหลานแห่งกษัตริย์บางส่วนต่างอยู่ที่นี่ เดิมพวกเขาเป็นลูกศิษย์แห่งศาลาปิดฟ้า แต่บัดนี้กลับถูกคนในตระกูลคุ้มครองมุ่งหน้ามาที่นี่ หมายรับการชำระล้างครั้งหนึ่ง นานมาแล้วอิทธิพลใหญ่ทั้งหลายเกิดความสงสัย เทพารักษ์แห่งศาลาปิดฟ้าจะมรณภาพพลังชีวิตมีไม่มาก นานาเผ่าพันธุ์ต่างคิดหาวิธีหมายวางแผนให้ได้มาซึ่งโชคชั้นใหญ่ ฆ่ามัน เห็นได้ชัดว่ากองทัพที่พุ่งมาจากด้านนอกสูญเสียโอกาสทอง ไม่สามารถเข้าใกล้ที่นี่เพราะถูกยึดครองอยู่ก่อนแล้ว การปะทะย่อมปะทุขึ้น สิ่งมีชีวิตนานาเผ่าพันธุ์ล้วนลงมือ ที่นี่กลายเป็นดินแดนแห่งความจลาจล ลูกหลานกษัตริย์ที่ล่วงหน้าเข้าสู่ศาลาปิดฟ้าต่างอยู่ที่นี่ พวกเขายึดครองโอกาสทอง เก็บดินโคลนบางส่วนบริเวณที่เทพารักษ์ฝังรากไป กระจายตัวตามทิศทางใช้โอกาสนี้รับลำแสงบนท้องฟ้า เถาวัลย์วิเศษจะสิ้นชีพแล้วนี่เป็นสารวิเศษของมัน ซึ่งดูดซึมจากแผ่นดินจะต้องตอบแทนโลกหล้า ถูกดินแดนนรกร้างกว้างใหญ่ริบคืนนี่เป็นโชคอันใหญ่หลวงครั้งหนึ่ง ผู้คนกู่ร้องในตาแดงก่ำ การบำเพ็ญของเทพารักษ์พืชพันธุ์ไม่ง่ายดาย เพื่อการพุ่งทะยานผู้กล้าจำนวนไม่น้อยต่างกล่าวคำสัตย์สาบานตั้งแต่ขั้นแรกว่า มาจากที่ไหนก็กลับไปที่นั่นแผ่นดินหล่อเลี้ยงพวกมัน สุดท้ายหากพวกมันตายไปจะกลายเป็นลำแสงวิเศษแล้วหวนคืน เห็นได้ชัดว่าเทพารักษ์ยืนหยัดไม่ได้อีกต่อไป ร่างกายทรุดโทรมใบไม้ร่วงหล่นจากฟ้าสูงเหลืองแห้งอย่างยิ่ง ปราศจากความเขียวชอุ่มและไร้พลังชีวิต มันได้รับบาดเจ็บบนชั้นฟ้าเริ่มกระจายพลังปราณสิ้นลมได้ทุกเมื่อ ใต้เท้า ชาวศาลาปิดฟ้าร่ำไห้เถาวัลย์แก่ผู้เคยปกปักคุ้มครองพวกเขาผ่านกาลเวลาอันยาวนานรบจนตัวตายเช่นนี้ ทำให้ผู้คนเศร้าโศก ไป มีเสียงทุ้มต่ำแว่วมากจากฟากฟ้า รอยแยกสีทอง ปรากฏขึ้นมันสร้างเส้นทางครั้งที่7หมายเคลื่อนย้ายฝูงชน ปรากฏว่าแสงวิเศษอันไม่สิ้นสุดส่องสว่าง ถูกขัดขวางอีกคราครั้งนี้ล้มเหลวอีกแล้ว ท่านใต้เท้าไม่ต้องสนใจ พวกเราจะฝ่าทะลวงออกไปด้วยตนเอง ยิ่งกว่านั้นลูกศิษย์แห่งสำนักใช้เส้นทางที่ท่านสร้างเคลื่อนย้ายไปบางส่วนแล้ว ต้องมีสักวันที่จะปรากฏกายบนโลกมนุษย์อีกครั้ง บุกเบิกศาลาปิดฟ้าอีกครา ศาลาปิดฟ้ามีฐานที่มั่น7แห่ง แม้จะถูกทำลายไป3แต่ยังมีอีก4แห่งไม่พังพินาศนั่นเป็นการดำรงอยู่ของความหวัง พวกเจ้าคิดว่าฐานที่มั่นที่เหลือยังดำรงอยู่ต่อไปได้หรือ ข้าล่วงรู้ตั้งนานแล้วอย่าได้คาดหวัง มีคนพูดอย่างเยือกเย็นไร้ความปราณี เมื่อวาจาเหล่านี้ปล่อยออกมาทำให้ศาลาปิดฟ้าทั้งบนล่างสะเทือนใจ เนื้อตัวสั่นเทา พิโรธสุดแสน รู้สึกเศร้ารันทดและสิ้นหวัง ข้าสัมผัสได้พลังชีวิตอันคึกคัก นี่เป็นโอกาสอันใหญ่หลวง กายเนื้อของข้ากำลังถูกชำระล้าง มีคนร้องตะโกนมือของเขากำดินโคลนบริเวณที่เทพารักษ์ฝังราก รับลำแสงจากฟากฟ้า เมื่อโปรยปลายลงบนกายก็รู้สึกอบอุ่น สบายกายอย่างหาที่เปรียบมิได้ ฆ่ามัน ศาลาปิดฟ้าชุลมุนทั้งภายในและภายนอก คนทั้งหมดต่างพุ่งเข้ามาอย่างคลุ้มคลั่งแย่งชิงลำแสง หมายรับการชำระล้าง ลำแสงโปรยปลายศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งแวววาวโปร่งแสง ประหนึ่งกลีบดอกไม้กลีบแล้วกลีบเล่าเริงระบำเสมือนได้รับกลิ่นอายเทพเจ้านี่เป็นโชคชั้นใหญ่ นี่ที่มีเสียงโห่ร้องไม่ขาดสาย สิ่งมีชีวิตทั้งหมดกำลังต่อสู้ช่วงชิงตำแหน่งได้เปรียบ ผู้กล้านานาเผ่าพันธุ์ต่างต่อสู้ช่วงชิง เพื่อลูกหลานของตนเป็นสำคัญ เพราะลำแสงเหล่านี้มีประสิทธิภาพกับคนหนุ่มสาวที่สุด แม้ผู้มีอายุมากจะได้รับประโยชน์อยู่บ้าง แต่ไม่ชัดเจนปานนั้น ตูม เสียงดังแว่วมาจากกลางนภากลุ่มแสงโชติช่วง ระเบิดลำแสงอันไม่สิ้นสุดโปรยปลายแน่นหนามากยิ่งขึ้น แววเสียงเทพารักษ์ถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ลาก่อนปกปักคุ้มครองพวกเจ้าต่อไปไม่ได้แล้ว ชีวิตของมันเดินมาถึงจุดจบจะคืนกลับสู่ปฐพีกลายเป็นดินโคลน ท่านใต้เท้า ชาวศาลาปิดฟ้าต่างโห่ร้องด้วยความเศร้าโศก แม้แต่เจ้าสำนักที่ต่อสู้ด้วยกายอาบเลือดก็หลั่งน้ำตา ร่ำไห้อย่างอดไม่ได้จะปิดฉากลงแล้วหรือ เถาวัลย์ปกป้องคุ้มครองพวกเขาตั้งแต่บรรพกาลกระทั่งวันนี้ เพราะหนึ่งสัญญาไม่เคยจากไปไหน เมื่อครั้งสู้รบกับเทพเจ้ากลียุคที่สู้ศึกกับเหล่าทวยเทพ มันทุ่มเทมากมายเหลือเกิน ตั้งแต่ต้นจนจบผ่านกาลเวลาอันเนิ่นนาน มันคุ้มครองดินแดนสุขาวดีทำให้พวกเขาผ่านหายนะครั้งแล้วครั้งเล่าไปได้ ตั้งแต่บรรพกาลกระทั่งวันนี้ไม่เคยละทิ้งและจากไป ด้วยเหตุนี้ตัวเถาวัลย์แก่เองก็บาดเจ็บสาหัสหลายครั้งหลายครา มิเช่นนั้นคงดำรงอยู่ได้ยาวนานกว่านี้ ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างศาลาปิดฟ้าส่งเสียงร้องคร่ำครวญดังระงม ผู้คนโศกสันเถาวัลย์แก่ทุ่มเทเหลือเกินจะลาจากแล้ว อีกทั้งการต่อสู้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ฮ่าฮ่าศาลาปิดฟ้าจะพินาศย่อยยับในบัดดล ขณะที่ทั้งหลายกำลังอาบสายฝนศักดิ์สิทธิ์โห่ร้องและบ้าระห่ำอย่างเต็มที่เถิด ให้พวกเราเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่ ทำลายดินแดนสุขาวดีแห่งนี้เสีย ตาเฒ่าผู้หนึ่งแห่งตระกูลทั่วป่า เส้นผมแผ่สยาย หัวเราะเสียงดังเขาเลือดอาบแต่ไม่ใช่ของตน เขาสังหารผู้อาวุโสแห่งศาลาปิดฟ้ามากมาย เป็นหนึ่งในผู้กล้าสูงสุดแห่งตระกูล ฆ่ามันให้เหี้ยนจะได้ไม่มีปัญหาใหญ่ตามมาภายหลัง มีคนจากขุนเขาสัตว์ตะวันตกขานรับ แม้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ชาวศาลาปิดฟ้าก็ประสบกับการดักฆ่า ทั้งตระกูลทั่วป่า ขุนเขาสัตว์ตะวันตกต่างไม่ยอมรามือ ด้วยเกรงจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมา ชาวศาลาปิดฟ้าในตาแดงก่ำ คนเหล่านี้อาบลำแสงแห่งเทพารักษ์ รับการชำระล้าง และจะเปิดฉากสังหารที่นี่ เลวทรามและกำเริบเสบสารนักข่มเหงรังแกกันเหลือเกิน ไอเวรระยำรังแกชาวศาลาปิดฟ้าหรือชนเผ่าแรดไฟมาช่วยแล้ว เสียงคำรามแว่วมาจากที่ห่างไกล ผู้กล้านายหนึ่งนำกำลังคนปรากฏขึ้นวิ่งมาอย่างรวดเร็ว ล้วนมีอักขระกะพริบแปลบปราบต่างก็เป็นมือดี รังแกศาลาปิดฟ้าอย่างที่สุด ต้องแลกด้วยเลือดพระยาหลิงเวยมา แล้วเพื่อปกป้องดินแดนสุขาวดีแห่งข้า หนึ่งเสียงคำรามแว่วมาอีกครั้ง สะเทือนท้องนภา เห็นได้ชัดว่านี่เป็นบุคคลที่น่ากลัวอย่างยิ่งนำกองทัพใหญ่มาเยือน ผู้คนตะลึงพรึงเพริดนี่เป็นพระยาองค์หนึ่ง เคยบำเพ็ญตนในศาลาปิดฟ้าเมื่อหลายร้อยปีก่อน มาเพื่อช่วยเหลือเป็นบุคคลโดดเด่นผู้หนึ่งของศาลาปิดฟ้าเมื่อครั้งนั้น และถูกแต่งตั้งเป็นพระยาในวันนี้ หัวหน้าเผ่าลีซานมาแล้ว ปกป้องดินแดนสุขาวดีแห่งข้า มีคนตะโกนอีกครา เผ่าตะวันแดงมาช่วยแล้ว พระยาหลิงเทียนมาแล้ว บังอาจรุกรานดินแดนสุขาวดีของข้า สังหารมันอย่างไม่ปราณี กษัตริย์สงครามแห่งประเทศหินผามาแล้ว ข้าจะต่อสู้กับผู้รุกราน เสียงกู่ร้องดังต่อเนื่องมาจากทั่วทุกสารทิศ ผู้กล้าปรากฏตัวคนแล้วคนเล่า เช่น พระยาหลิงเทียนผู้สะเทือนดินแดนนรกร้างเป็นมือดีผู้เลื่องชื่อลือชา อีกทั้งเทพเจ้า สงครามนั่นกลับยิ่งลือชื่อระบือนาม มีศัตรูน้อยรองจากองค์จักรพรรดิ บุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นผู้กล้าที่เดินออกจากศาลาปิดฟ้า พวกเขาเคยบำเพ็ญตนที่นี่ หลายปีผ่านไปต่างมีชื่อเสียงสถานหนึ่งแดนดิน หรืออาจเป็นผู้นำชนเผ่าไปจนกระทั่งผู้ที่ถูกแต่งตั้งเป็นราชันและพระยา ในวันนี้คนมากมายพากันกลับมาล่วงรู้ว่าสำนักประสบหายนะ ฝ่าทะลวงดินแดนนรกร้างอย่างไม่เกรงกลัว อันตรายรีบร้อนมาช่วยเหลือ ชื่อเสียงของพวกเขาสะเทือนสี่ทิศ มีความสามารถแต่การปรากฏตัวในวันนี้ก็เพียงพอจะแสดงออกถึงน้ำใจ ทำให้ชาวศาลาปิดฟ้าน้ำตาคลอหน่วย ฆ่ามันสังหารไอ้เวรระยำพวกนี้ให้เหี้ยน ผู้ใดรุกรานศาลาปิดฟ้าจะฆ่ามันผู้นั้นอย่างไม่ปราณี ชาวดินแดนสุขาวดีทั้งบนล่างต่างเดือดพล่าน ในตารื้นน้ำตาชูอาวุธขึ้น เตรียมต่อสู้ตัดสินความเป็นความตาย แต่ละเผ่าพันธุ์ที่มารุกรานต่างชะงักงัน รู้สึกถึงความเย็นเยือกเป็นระลอก ศาลาปิดฟ้าสืบทอดกันมายาวนานลูกศิษย์มากมาย มีคนไม่น้อยที่สะเทือนหนึ่งแดนดินมีความเป็นมาอันเนิ่นนานอย่างแท้จริง